สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องหนังกับ BTVX ทู หนังในเรื่องที่เราจะมาคุยกันน่ะคือเรื่องเกี่ยวกับว่าโคตรนรกปล้นเหนือเมฆแพนเทร่านะครับผมที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบ อ่าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับผมที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมอีก สาม วันนะก็อย่างที่บอกครับผมมันเป็นภาคต่อจากปี สองพันสิบแปด นะครับผมก็น่าจะทิ้งมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วล่ะนะครับผม ห้าหก ปีที่แล้วก็สร้าง แบบ ประวัติศาสตร์ที่แบบโหณ ณ ณ เวลานั้นนะเป็นหนังที่ค่อนข้างมันมากเลยนะผมซึ่งผมอยากจะบอกว่าณตอนนั้นผมไม่ได้ดูทันนะปี สองพันสิบแปด นะเออตอนนั้นผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักเรื่องนี้นะผมแต่ ผมเนี่ยรู้จักป๋าเจอราร์ดบัตเลอร์มานานแล้วตั้งแต่หนังที่แกบู๊แบบ เล่นอะไรอย่างนี้นะผมก็เมื่อไม่กี่วันนี้ผมก็ย้อนไปดูภาคหนึ่งมาก็คือโคตรนรกปล้นเหนือเมฆภาคหนึ่งมาหนังมันมีความเป็นอาชญากรรมตำรวจ แน่นอนเลยนะครับผมส่วนภาคที่สองที่เรากำลังจะได้ดูเนี่ยเรื่องแพนเดร่าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับความที่ตำรวจเนี่ยจะไปเป็นโจรบ้างจะไปเหมือนไปขโมยเพชรมาเฟียคือเนื้อเรื่องย่อคือมันสนุกมากเลยนะแล้วเราได้ดูในตัวอย่างดูในอะไรอย่างต่างๆเนี่ยคือมันมันมีความน่าดูนะผมซึ่งตอนเนี้ย ผมอยากจะบอกว่าที่ไทยเนี่ยฉายที่ไทย ดูช้าอเมริกาไปประมาณเดือนหนึ่งเลยนะปกติกำหนดเดิมมันจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด นี้นะครับที่กำลังจะเข้าฉายในตอนนั้นอ่ะแต่ต้องเลื่อนมันเดือนกุมภาผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะ เขาเลื่อนทำไมหรือมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะที่เขาต้องเลื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะได้ดูแล้วนะครับผมก็ เรียกว่าต้องหลบ spoil นะเพราะว่าตอนนี้ใน YouTube เริ่มมีช่องหลายช่องมา spoil หนังเรื่องนี้เต็มแล้วนะผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากไปดูไม่อยากจะมา spoil นะผมเพราะว่า เออบางบางทีเราก็อยากไปสัมผัสเนื้อเรื่องเองสัมผัสอะไรเองนะผมแต่ดูจากตัวอย่างดูจากอะไรมามันก็มีความน่าติดตามน่าสนใจนะโดยเฉพาะป๋าเจอราร์ดบัตเลอร์เนี่ยผมติดตามหนังแกหนังแกทุกเรื่องมันทุกเรื่องล่าสุดที่ผมดูของป๋าเจอราร์ดบัตเลอร์น่าจะกันดาฮานะ ฝ่าสมรภูมิทรายเดือดอันนี้โอ้โหนั่นชอบมากนะในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ผมผมน่าน่าจะไม่มีหนังของแกแล้วนะก็ สองพันยี่สิบห้า ก็มีแล้วนะครับผมเออไอกันดาฮาเนี่ยผมรู้สึกชอบมากเลยนะเป็นหนังทะเลทรายที่ค่อนข้าง เรียกว่ากดดัน เครียดเลยนะครับผมอันนั้นคือ เรื่องนี้จะ เรื่องนี้อ่ะเรื่องโคตรนรกปล้นเหนือเมฆแพนโดร่าเนี่ยมันจะมีความตลกแต่ความตลกของมันจะมีเส้นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเครียดด้วยนะผมคือมันไม่ได้มาตลกแบบตลกขำอ่ะมันจะตลกให้แบบว่านิดๆหน่อยๆเพื่อที่หนังอาจจะไม่เครียดเกินหนังเกี่ยวกับ อ่าผู้ชายสองคนตอนแรกอ่ะเขาผู้ชายไอ้ที่ใส่แว่นอ่ะที่มัน เหมือนตอนแรกมันเป็นโจรที่มันเหมือนแบบไปลักลอบค้ายาเสพติดอะไรอย่างนี้มาก่อนถ้าเราได้ดูในภาคที่หนึ่งนะเขาก็ไอ้ป๋าเจอราร์ดบัตเลอร์เขาเป็นตำรวจที่เป็นเหมือน จับกำลังจับไอ้พวกค้ายาอยู่เออกำลังจับพวกค้ายาอยู่เขาก็มาคุยกับไอ้คนนี้ว่าเฮ้ย จะทำยังไงให้ บอกบอกมาว่าไอ้พวก กลุ่มแก๊งมาเฟียอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้อันนี้คือเรื่องภาคหนึ่งนะเขาก็ไปไล่ตามจับมานะครับเขาก็ไปไล่ตามจับมา หมดเลยนะเออในภาคที่หนึ่งคือแบบมันมากแล้วก็ฉากที่เขายิงกันตรงท้องถนนคือสมจริงมากๆจนผมรู้สึกว่าผมกลัวเลยผมรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันสมจริงมากผมและและลองย้อนกลับไปนะปีที่สองพันยี่สิบห้าลองย้อนไปกลับไปปีสองพันสิบแปดนี่มีหนังหนังแอคชั่นที่แบบทำให้น่ากลัวอย่างนี้คือมันหายากมากเลยนะในและยุคก่อนๆนี่คือผมอยากจะบอกว่าสมัยนี้หนังยิงปืนนะมันก็มีความพัฒนาไปไกลมากเลยนะแต่ลองย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีหนังยิงปืนที่แบบมันๆขนาดนี้เลยนะคือผมก็ยอมรับนะว่าภาคภาคที่แล้วภาคหนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะมีความช้าในเนื้อเรื่องเนื้อหาอาจจะมีบทสนทนาที่ค่อนข้างเยอะนะผมแต่ ผมว่าภาคสองเขาน่าจะ ลดหย่อน ความยาวก็ ลดมาหน่อยนะ ภาคหนึ่งเนี่ยสองชั่วโมงยี่สิบนาทีภาคนี้สองชั่วโมงสิบนาทีคงจะ ยืด คงจะแบบ ยืดฉากสนทนาน้อยลงแล้วก็แบบเพิ่มฉากที่ บู๊แอคชั่นมันๆแน่นอนนะผมก็ติดตามผมก็เลยติดตามอยู่แล้วก็อยากที่จะดู Den of Thieves นะครับ Den of Thieves นะครับผม Pantera นะครับมันก็ Den of Thieves มันแปลว่าถ้ำเออถ้ำโจรหรืออะไรอย่างนี้นะมันแปลว่าเหมือนถ้ำโจรอ่ะเออส่วน Pantera น่าจะเป็นชื่อแก๊งมาเฟียที่เขาต้องไปปราบปรามกันในภาคนี้แหละโหน่าติดตามมากเลยนะผม เราก็จะเราก็จะต้องไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับในวันพฤหัสที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับต้องไปติดตามแน่นอนนะครับผมก็โห นี่มันคือ เรียกว่าผมคิดว่าแฟนคลับของป๋าเจอราร์ด บัตเลอร์คงต้องไปดูกันหมดแล้วนะครับผมก็เป็นที่รอคอยเหมือนกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะก็โห ดีใจมากนะครับผม ก็เป็นของค่ายอ่า เอ็ม ซี ดับเบิลยู เป็นคนนำเข้ามานะครับถ้าน่าเป็น Lionsgate Lionsgate เป็นคนจัดจำหน่ายภาคหนึ่งผมจำไม่ได้ละค่ายอะไรนะแต่ไม่ใช่ Lionsgate นะ เหมือนภาคที่แล้วมันไม่ใช่ค่าย Lionsgate ค่ายอะไรก็ไม่รู้นะอะไรซิกซิกอะไรสักอย่างอะผมผมต้องไปย้อนดูภาคเก่าผมย้อนดูไปแล้วนะผมแต่มันไม่ใช่ Lionsgate แต่ Lionsgate เนี่ยมันเป็นค่ายหนังที่ค่อนข้างคุณภาพเรื่องแอคชั่นเออเขาน่าจะให้งบงบประมาณทุนน่าจะเยอะกว่าภาคหนึ่งแน่นอนนะเขา Lionsgate เนี่ยเขาจะชอบทำหนังแอคชั่นนะ เขาเรื่องนี้น่าจะทำ ทำเงินที่อเมริกาทำอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะแล้วนะแต่คะแนนคะแนนผมก็ไปดูมาคะแนนก็ค่อนข้างที่จะดีนะอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีดีเลยอะไรมากมายนะก็ กลางๆนะครับกลางๆนะครับก็น่าติดตามนะ เออแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเกี่ยวกับ อ่า งบประมาณเนี่ยเรื่องนี้อ่ะเหมือนจะงบประมาณสูงกว่าภาคหนึ่งนะภาคหนึ่งเป็นเหมือนเป็นหนังทุนต่ำที่กำไรดีแล้วภาคนี้คงจะ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมก็ อ่ะคุยเรื่องหนังเรื่องนี้จบ อ่าเรื่อง Den of Thieves จบเลยนะ Den of Thieves ทู Pandora ก็คุยไว้แต่เพียงเท่านี้ อ่าต่อมามีเรื่องอะไรอยู่วะที่ผมไม่ได้คุยเรื่องหนังนานแล้วเพราะผมผมไม่ได้คุยเรื่องหนังนานพอสมควรแล้วนะวันนี้ก็จะจัดให้ท่านผู้ชมแบบดีๆเลยนะ Den of Thieves คุยแล้วอ่าต่อมาเพราะอันนี้ผมไม่ได้เต็มสคริปต์เลยนะผมก็คุยรวดเดียวอย่างนี้ เรื่องอ่ายี่สิบแปด year later ผมก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนผมได้ข่าวนะว่า ยี่สิบแปด year later ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนมิถุนายนเฮ้ยมิถุนายนน่ะน่ะประมาณนั้นอ่ะมิถุนายนกลางกลางปีอ่ะนะครับ เหมือนยังจะไม่จบในตัวเองอ่ะเหมือนเหมือนไอ้เรื่อง ยี่สิบแปด year later มันจะไปต่อในปีหกเก้าเลยนะมกราคมหกเก้าเพราะว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยมันเหมือนว่าเหมือนมันเหมือนมันคล้ายๆพวกภาคต่อเล็กๆอ่ะคือมันมันคือมันก็จะไปต่อเนื้อเรื่องนึงเหมือนเหมือนมันเล่าไม่จบอ่ะเหมือนมันเล่ายี่สิบแปด year later อันนี้ใช่ไหมภาคภาคภาคที่จะเข้าเนี่ยเออที่ภาคนี้จะเข้าคือมันยังไม่จบมันก็จะไปต่อภาคปีหกเก้าก็คือมกราคือมันจะมีสองภาคนะคือจะมีหกแปด หกแปดก็คือเดือนมิถุนาส่วนหกเก้าคือมกรานะครับอันนี้ก็เคยดูในแอป Major Cineplex ไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็มีบอกนะว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้ส่วนไอ้คิลเลียนคิลเลียนเมอร์ฟี่จะกลับมาไหมอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับผมเพราะว่าไอ้เรื่องยี่สิบแปด Day เอ้มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะก็ไม่รู้ว่าคิลเลียนคิลเลียนเมอร์ฟี่น่ะจะกลับมาหรือเปล่านะแต่มันก็มีคนบอกว่าไอ้ฉากซอมบี้อ่ะเอ้ยมันเป็นคิลเลียนเมอร์ฟี่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนั้นเขาบอกว่ามันไม่ใช่คิลเลียนเมอร์ฟี่นะเหมือนจะเป็นคนที่หน้าคล้ายๆคิลเลียนเมอร์ฟี่แล้วมันเป็นฉากซอมบี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าคิลเลียนเมอร์ฟี่จะกลับมาไหมแต่ทั้งปกโปสเตอร์ทั้งอะไรอย่างนี้คือไม่มีคิลเลียนเมอร์ฟี่นะเขาอาจจะมาโผล่นิดๆหน่อยๆแบบเป็นชาวบ้านอะไรอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเขาต้องอาจจะโผล่มาหรือมาร่วมแจมเรื่องซึ่งพระเอกก็จะเป็นอ่าพระเอกเรื่อง Kraven the Hunter อ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะอืมพระพระเอกเรื่องเคเว่นนะมาเป็นพระเอกหลักเลยนะชื่อชื่อในหนังก็ผมยาวๆหน่อยเออคือไอ้เรื่องยี่สิบแปด Years Later นี่ผมติดตามนะครับช่วงมิถุนายนนะเออก็อันนี้ก็น่าติดตามนะอ่าต่อมาเป็นเรื่อง Mission Mission Impossible The Final Reckoning นะครับผมก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้น่าพูดถึงละมีตัวอย่างใหม่ด้วยซึ่งตัวอย่างตัวอย่างใหม่ก็ได้เห็นมุมมอง IMAX ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำ reaction นะเพราะว่าน่าจะน่าจะเดี๋ยวค่อยเตรียม reaction Mission Impossible แล้วกันเพราะว่ามันมีตัวอย่างที่เป็นสัดส่วน IMAX ด้วยคือน่าติดตามมีขาย IMAX ด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ในวงการหนังไทยกันบ้างนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับธี่หยดสามนะครับผมอันนี้คือธี่หยดภาคหนึ่งนะที่เราได้เห็นกันข้างหลังนะอ่ะธี่หยดสาม เรื่องมันดัง นะครับคือผมได้ได้ยินข่าวมาตั้งแต่ประมาณ สองสาม วันที่แล้ว บอกว่าธี่หยดสามนะจะได้เป็น เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ผู้อำนวยการสร้างอะจากที่ภาคหนึ่งภาคสองอะผู้อำนวยการสร้างภาคหนึ่งภาคสองจะมากำกับเองในภาคที่สามซึ่งเขาเปิดเนื้อเรื่องย่อมาแล้วเป็นว่าน้องยี่จะโดนจับไปอยู่ในเหมือนโดนจับไปลัทธิอะ เออคือเนื้อเนื้อเรื่องมันมันไม่เหมือนในนิยายไม่เหมือนใน เออคือคือคือมันก็แหวกแนวดีนะนะครับซึ่ง ผมคิดว่าถ้าเขาเปลี่ยนผู้กำกับอย่างเงี้ย ความน่าจะเป็นคือที่สุดเลยนะคือหนึ่งสองคือมัน คือภาคหนึ่งคือโคตรดีภาคสองก็ยังคงประสิทธิภาพอยู่ภาคภาคหนึ่งคือภาคหนึ่งนะภาคหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามาตรฐานเขาดีมากเลยนะภาคหนึ่งคือเป็นหนังผีที่เรียกว่าณตอนนั้นคือน่ากลัวเลยนะภาคสองมันยกระดับจากความน่ากลัวกลายไปเป็นความมันความยิงปืนเออเราไม่เคยได้เห็นหนังผีที่มันยิงกันแล้วนะภาคสามผมก็คาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะเพราะว่าเออคือเขาเปลี่ยนผู้กำกับเปลี่ยน เปลี่ยน เนื้อเรื่องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้คือมันก็จริงๆธี่หยดอ่ะผมอยากจะบอกว่ามันจบตั้งแต่ภาคสองยังได้เลยเพราะว่ามันจบไว้ดีมากเลยนะแล้วต้องมารอดูกันอีกทีว่าว่าภาคสามเนี่ย ภาคสามมันจะดีหรือเปล่าหรือมันจะ <laughs> อันนี้หรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถตัดสินด้วยตัวอย่างไม่ตัดสินที่อะไรอย่างนี้เพราะว่าเวลาผมดูหนังอ่ะผมจะรู้เลยว่าอันไหนอะคือดีไม่ดีนะแต่เราต้องอย่าไปวิจารณ์เขาก่อนนะเพราะว่าเราต้องรอดูตัวอย่างก่อนรอดู ความน่าจะเป็นก่อนเฮ้ยว่ามันจะดีกว่าภาคหนึ่งภาคสองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ผมยังขอให้ยังรักษามาตรฐานให้มันอยู่เหมือนเดิมเถอะนะครับผมถ้าภาคสาม drop นี่ก็คือจะ drop เลยนะเออแต่ผมคิดว่าจากผู้อำนวยการสร้างเลยนะคือเขาก็ต้องเขาก็เหมือนผู้กำกับแหละนะเขาก็เป็นคนที่เหมือนจะเหมือนคือคือจะเป็นผู้กำกับอยู่แล้วอ่ะคือเขาก็ต้องรู้ว่าผู้กำกับคนเก่าทำอะไรมาวิสัยทัศน์ยังไงอะไรยังไงเขาก็ต้องรู้นะผมคิดว่าเขาก็ต้องมาปรับใช้ในภาคสามผมคิดว่าเออความน่าเชื่อถือคือ ดีดีนะที่เขาเอาผู้อำนวยการสร้างมามามาสร้างมาสร้างภาคสามถ้าเอาคนอื่นแบบไม่เคยแตะธี่หยดมาคงจะโหแหวกกว่านี้อีกนะถ้าเอาแบบพวกเอ่อคนที่ไม่ไม่เคยแตะธี่หยดมาคงคงจะแหวกกว่านี้นะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับธี่หยดสามนะก็ หลายคนก็ อยากจะดูอยากจะ รับฟังอยากจะอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่า เฮ้ยมันจะดีหรือเปล่านะสำหรับธี่หยดสามก็มีกำหนดฉายวันที่แปดตุลาคมหกแปดนี้นะอีกนานนะครับ อีกประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับก็ ก็ ถามว่าปีนี้ผมไม่ค่อยรอธี่หยดสามเพราะว่า ปีนี้มันเยอะนะปีสองพันยี่สิบห้านี่หนังเยอะขึ้นนะเพราะว่าปีนี้ผมผมเมื่อก่อนปีที่แล้วอ่ะผมรอธี่หยดสองนะแต่ปีนี้ ผมธี่หยดสามมาผมรู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าด้วยความว่าปีนี้มันมีหนังฟอร์มยักษ์เยอะมาก เออนะครับก็จะมีอย่างที่ใหญ่ๆเลยนะ อวตารสามจะมาแล้ว เออ อวตารก็จะมา แต่มา มาเดือนธันวา อวตารนี่คนรอทั่วโลก แล้วก็อีกเรื่อง Jurassic World Rebirth นะ ไอ้ Jurassic World Rebirth นี่คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ ไอ้อวตารสามนี่คน คนก็รอเยอะอยู่แล้ว อวตารเนี่ยคนเวลาเรื่องไหนมาเนี่ย อวตารสี่ สาม สี่ ห้า เขาประกาศปีฉายแล้วจะเป็น สองพันยี่สิบ อ่า ภาคสี่เนี่ย สองพันยี่สิบเจ็ด ภาคห้าใน สองพันสามสิบเอ็ด เลยนะ โห มันเว้นกันหลายปี แต่ภาคสามเนี่ยจะมาปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ถ้าไม่ผิดอะไรคงจะไม่เลื่อนไป สองพันยี่สิบหก แล้วมั้ง ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณธันวานะ ส่วนใหญ่อวตารชอบถ่ายเดือนธันวานะ ไม่รู้ว่าส่งท้ายปีหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ Jurassic World Rebirth เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนในรอคอยกันแน่นอน เพราะว่า โห ผมยังไม่ได้ทำ reaction ตัวอย่างนะ ผมรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ reaction ตัวอย่างแล้ว เพราะว่าแต่ผมก็ดูตัวอย่าง Jurassic World Rebirth แล้วนะ คือความความสมเหตุสมผลมันอะมันก็ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งกว่าภาคภาคก่อนๆนะผมคิดว่า Dominion อะผมผมรู้อยู่แล้วว่า เอ้ยไอ้ดอไอ้ Dominion มันเหมือนจะเป็นจุดจบแล้วนะว่าเฮ้ยคนเนี่ยอยู่กับไดโนเสาร์ได้แล้ว จะจะอะไรกันอีกอะไรประมาณนี้ แต่ไอ้ Rebirth เนี่ย มันจะเป็นภาคที่จะสร้างสายพันธุ์ใหม่ คือเขาจะสร้างสายพันธุ์ใหม่ สร้างแบบสายพันธุ์ใหม่แล้วก็สร้างสายพันธุ์ใหม่กำเนิดสายพันธุ์ไดโนเสาร์ใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าติดตามนะ แล้วก็มีการถ่ายทำที่ไทยด้วยส่วนใหญ่จะถ่ายที่เอ่ออะไรพังงาหรือสักอย่างนะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะถ่ายทำครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วมั้งน่าจะกลับไปแล้วมั้งนะ มันก็จะมีฉายทำฉากถ่ายทำที่ไทยเนี่ยเยอะพอสมควร น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเลยล่ะนะครับผมก็ถ่ายถ่ายเยอะเหมือนกัน ทั้งเหว ทั้งแม่น้ำทะเล ทะเลสาบมีหมดมหาสมุทรถ่ายทุกที่ที่เป็นของไทยนะครับ ก็เลยบอกว่าโอ้วิวทิวทัศน์ประเทศไทยนี่โคตรสวยเลยนะ ดูในตัวอย่างนะ แล้วมันจะดังไกลไปถึงฮอลลีวูด ผมคิดว่ามันจะไปกระตุ้นในพวกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ คือมันกระตุ้นแน่นอน ไอ้คนที่ดู Jurassic World เนี่ยก็อยากมาประเทศไทย เฮ้ยประเทศไทยนี่โคตรสวยเลยนะ เออ มันเป็นการกระตุ้นเว้ยนะครับ คือมันก็ดี แต่เรื่อง Jurassic World น่ะ Rebirth อ่ะ ผมผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยอินเท่าไอ้พวกซอมบี้หรือไอ้พวกจระเข้นะ ผมยังไม่ค่อยอินไดโนเสาร์นะด้วยความที่ผมเนี่ย ผมว่าไอ้ Dominion อ่ะคิดว่าน่าเป็นภาคที่โห ผมคิดว่า Jurassic Park เนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็น World หรืออะไรอย่างงี้คือ Jurassic World ผมชอบภาคหนึ่งนะหนึ่งสองหนึ่งสองที่มันไอ้ไอ้สองนั่นที่มันเป็นอุกกาบาตอะไอ้อุกกาบาตนั่นก็สนุกนะ แต่พอ Dominion ผมรู้สึกว่ามันมีความไม่สมเหตุสมผลเยอะนะ ต้องมารอ Rebirth เพราะว่า อ่าสการ์เลตโจแฮนสันนะเป็นนางเอกในเรื่องนะ โอ้ก็น่าจะน่าดูเหมือนกันนะ แต่มาตรฐานก็คือไม่มีพระองค์พระเอกใหม่เลย พระเอกคนเก่าเปลี่ยนใหม่ยกครบยกเซตนะ สการ์เลตโจแฮนสันเริ่มมาเป็นนี่ แต่ผมอยากดูไอ้ฉากที่มันวิ่งวิ่งอยู่เป็นทุ่งทุ่งหญ้าเฮ้ยอันนั้นน่าดู เออ แล้วก็ Jurassic World Rebirth เนี่ยได้เรท R ผมไม่รู้นะว่าไอ้ภาคก่อนๆอ่ะไอ้อย่าง Dominion อย่าง ไอ้อะไร Kingdom อะไรสักอย่างแล้วเขาได้เรท R หรือเปล่านะแต่เรท R ที่ ต่างประเทศเนี่ยเหมือนจะเป็นเรทสิบแปดบวกนะเฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่าเว้ยว่า Jurassic World ภาคภาคต่อๆไปนะมันจะเพิ่มความระดับความโหดหรือเปล่านะเอออันนี้ก็น่าคิดนะว่า เพราะว่าหนังไดโนเสาร์อ่ะหนัง Jurassic World อ่ะมันมันขายเด็กไม่ใช่เหรอวะมันขายพวกมันก็ขายคนที่เป็นแฟนคลับเป็นเป็นคนที่เคยดูอ่ะแต่แต่มันก็ส่วนใหญ่มันก็ขายเด็กเด็กเด็กเขาก็อยากดูไดโนเสาร์อ่ะแต่ทำไมได้เรท R อันอันนี้คือบอกตั้งแต่โปสเตอร์เลยนะโปสเตอร์นี่มันเป็นรูปเหมือนคนร้องไห้อ่ะเออเดี๋ยวผมแปะไว้นะคือคือคือได้เรท R ผมก็งง ทำไมทำไมถึงได้เรท R เออคืออย่างนี้ผมก็ผมก็น่าจะคิดว่า คงจะเพิ่มความโหด นะ และหนังสมัยนี้ทำโหดเกือบครบทุกเรื่องคือทุกเรื่องมันจะมีความโหดหมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับก็ คุยกันต่อเนื่องเลยนะตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วก็ อ่ะคุยประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปคุยเรื่องหนังกับ บี ที วี ทู เพราะว่าในช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตรายเรื่องหนังเลยว่ะนะ อัปเดตเรื่องหนังไม่ได้คุยนานเพราะว่า มันมันไม่ค่อยจะมีเรื่องอะไรน่าคุยแล้วก็เออขอฝากอีกเรื่องนึงก่อนจะไปนะ Nine Eight Picture เนี่ยโอ้โหประเทศไทยนี่ Nine Eight Picture นี่ผมรอหนังไทยก็อย่างเรื่องหนีหนี้อีกเออหนีเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาคุยเรื่องหนีหนี้แบบจัดเต็มนะได้เอ่อ อ่าปอบตะพวงมาเล่นแล้วก็จากร่างทรงด้วยเออคือน่าดูนะก็เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องหนีหนี้นะของ Nine Eight Picture โอ้ปีนี้ Nine Eight Picture หนังไทยหนังหนังเทศหนังไทยนี่แน่นเหมือนกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนนี้ก็สวัสดีครับ